เขาว่าเป๊ะคอหวยแห่ขอโชคไอ้ไข่ส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์เห็นเลขชัดสีแดงรอยวน สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ คนดวงเฮงนะคะ กลับมาแก้บนที่วัดนิเทศราชประดิษฐ์คลอง สิบสาม กันอย่างต่อเนื่องนะคะ และก็ไม่พลาดที่จะลุ้นเลขเด็ดด้วยการส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ไปลุ้นเฮงต่อนะคะ ไปกันเลยค่ะที่วัดนิเทศราชประดิษฐ์คลอง สิบสาม ตำบลพืชอุดม อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีนะคะ ก่อนวันหวยออกจะมีคนมาขอโชคขอลาภ มาจากทั่วทุกสารทิศเลยนะคะ มาขอเลขเด็ดไอ้ไข่รวมถึงการส่องเลขเด็ดจากอ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่ ให้โชคให้ลาภมาแล้วหลายงวดนะคะ โดยมีคนดวงเฮงมาแก้บนด้วยนะคะ นั่นก็คือนางสาวอรุณนะคะที่ได้โชค มาแล้วสี่งวดนะคะนำสร้อยคอทองคำนะคะ รูปปั้นไก่ชนแล้วก็เครื่องเส้นไหว้นำมาแก้บนไอ้ไข่นะคะ พร้อมขอโชคจากไอ้ไข่ต่อนะคะ เธอบอกว่ามาทีไรได้โชคทุกทีนะคะ จากนั้นนะคะ เธอก็จุดธูปขอเลขไอ้ไข่เธอ รวมถึงการแลกแบงค์ยี่สิบนะคะ จากเจ้าอาวาสด้วยนะคะ ที่ท่านมอบให้ ซึ่งเธอบอกว่าถ้าถูกรางวัลอีกครั้งนะคะ เธอจะเดินทางมาแก้บนอีกพร้อมขอเลขเด็ดจากไอ้ไข่นะคะ โดยจุดธูปได้เลขหกแปดเก้านะคะ ได้หกแปดเก้านะคะ เธอบอกว่าเลขนี้เธอต้องเอาไปเสี่ยงโชคแน่นอนงวดนี้นะคะ ในขณะที่นางสาวกฤษฎีนะคะ อายุห้าสิบสองปีนะคะ ได้เดินทางมาที่วัดนะคะ มาเลี้ยงเพลพระนะคะ แล้วก็นำเครื่องเส้นไหว้ประทัด หนึ่งพัน นัดมาจุดแก้บนนะคะ เธอบอกว่าไอ้ไข่ให้โชคครอบครัวเธอมาสองงวดติดแล้วนะคะ ซึ่งครั้งแรกมากราบไหว้ มากับคุณแม่นะคะ แล้วก็ได้ทราบข่าวจาก ทางทีวีนะคะ จึงมาขอโชคขอลาภ เธอบอกว่ามาไหว้ก็ได้โชคได้ลาภนะคะ จาก แบงค์ที่เจ้าอาวาสมอบให้นะคะ พอมาครั้งที่สองนะคะ มากราบไหว้ไอ้ไข่ก็มาซื้อลอตเตอรี่ปรากฏว่าได้โชครับ รางวัลอีกนะคะจำนวนห้าใบด้วยกันนะคะ ในขณะวันนี้นะคะ เจ้าอาวาสก็มอบแบงค์ให้อีกหนึ่งใบนะคะ เธอก็เลยนำเลขท้ายแบงค์นะคะ ไป เสี่ยงโชคนะคะ และแน่นอนนะคะ บรรดาคนที่มากราบไหว้เสร็จนะคะ ก็ไปส่อง เลขอ่างน้ำมนต์นะคะ นี่เลยนะคะ เห็นชัดเลยเขาบอกว่า เจ็ดสี่ กับ ศูนย์สองหก นะคะ เขาบอกอย่างนั้นนะคะ นี่เลยนะคะ มีเลขตามนี้นะคะ มีศูนย์ มีสอง มีหก มีเจ็ด แล้วก็สี่นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าท่านอยากไปขอโชคขอลาภก็ไปได้นะคะ ที่วัดนิเทศราชประดิษฐ์คลอง สิบสาม อยู่ที่ปทุมธานีนะคะ สวัสดีค่ะ